สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ yasothara มาอยู่ที่บ้านนะคะฝนกำลังหายตกใหม่ๆตอนนี้ก็ <laughs> เคยขี่แต่รถอันนี้มากเกินนะคะก็เลยว่าเดี๋ยว อันนี้บ้านของ yasothara เองนะคะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะปั่นจักรยานไป เดี๋ยวปั่นจักรยานไปเล่นก่อนนะคะนี่ก็คือจักรยานน้อยนะคะจักรยานน้อยเดี๋ยวปั่นจักรยานไปสักประมาณ 2-3 นาทีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบ้านของ yasothara This my home my home yasothara ศาลาสามัคคีนะคะ village นะคะ district นะคะ ตำบลบ้านชบ district นะคะ สังขะนะคะ district sub district นะคะ สังขะ district นะคะสุรินทร์ province นะคะ Yes, you can see locations my home in the ศาลา สามัคคีนะคะ in the Surin city. These locations you can see around is these are homes in the Thailand นะคะ Yeah, สวยงามมาก เดี๋ยว ปั่นจักรยานไป ดู ที่บ้านก่อน ค่ะ ตอนนี้ก็บรรยากาศดีมากนะคะฝนก็โปรยปลายลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะฝนก็โปรยปลายลงมาครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่า หยุดนะคะอันนี้ถ้าอย่างนั้นก็จะไม่สวยขนาดนี้นะ ธรรมชาติก็จะไม่สวยก็จะไม่เย็นขนาดนี้นะ โอ้โตเป็นหนุ่มแล้วนี่ แต่ก่อนเห็นตัวเล็กๆเอง ค่ะตอนนี้ก็เป็น บ้านศาลาสามัคคีนะคะของบ้านของ yasothara เส้นทางนะคะที่ yasothara ปั่นจักรยานอยู่นี้นะคะเป็นเส้นทางที่ yasothara ใช้เดินทางนะคะจากบ้าน นะคะจากบ้านของตัวเองแล้วก็ลงไปที่ทุ่งนานะคะเพราะว่าเป็นจ้าสวัสดีค่ะ ฮะ
สบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะนี่หนูไปมาดูบ้านนิดหนึ่ง เดี๋ยวบ้านนี้พี่สบายดีนะพี่จ๋าสบายดีนะเดี๋ยวโนมางวดหลังเราไปกินข้าวด้วยกันเด้อ จ้าจ้าตอนนี้เนี่ยกลับมาอยู่บ้านแล้วเนาะ จ้าจ้า ค่ะก็เป็นคนรู้จักกันอะไรกันนะคะแล้วก็ เป็นความคุ้นเคยของเราซึ่ง yasothara คิดว่าการที่เราไปอยู่ที่ใดก็ตามนะคะมีคนรู้จัก นะคะแล้วก็พึ่งพาอาศัยเกื้อกูลกันในการทำอาหารเลี้ยงชีพแล้วก็แบ่งปันกันเกื้อกูลกันเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็พากันไปโรงพยาบาลโน่นนี่นั่นช่วยกันรักษากันดูแลกันไปจนถึงวันที่ล้มหายตายจากไปก็พากันมาร่วมกิจกรรมในงานศพกันอะไรกันเนี่ยรู้สึกว่ามันดีกว่า เนาะพี่นางเฮ็ดหยัง
ไอ้บ่ได้เฮ็ดหยัง
ฮะ
ไอ้บ่ได้เฮ็ดหยังเฮ็ดกับเขาวแล้วดิ
โอ้เฮ็ดกับข้าวบ่
เออข้าวกับข้าวเฮ็ดกับข้าว
อ๋อ
ไปใส่เนี่ย
โอ้นี่เฮาขี่รถเล่นอ่ะหายค่ากับข้าวตอนแรกอ่ะ จ้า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 
ขอบคุณค่ะ เออ thank you thank you
จ้า
เจริญเจริญนะคะ
จ้าสาธุสาธุค่ะ
อ่า
โอ้ยนี่ปั่นจักรยานของอเพาะเลน อันนี้เป็นจักรยานของคุณพ่อนะคะตอนนี้คุณพ่อท่านเสียชีวิตไปแล้วเมื่อตะกี้คุณสุริยานะคะได้ให้ เงินมา <laughs> ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ในกระเป๋าอะค่ะก็พอดีเห็นคนรู้จักนะคะก็เลยควักให้เขาหมดเลย นะคะไม่เป็นไรเราตายเราก็หาใหม่ไม่ตายหาใหม่เอานะคะแต่ถ้ายังมีชีวิตอยู่เราก็ เป็นชีวิตที่เรา ดิ้นรนต่อสู้ทุกคนอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็คือบ้านของเดี๋ยว yasothara เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านนะคะ มาดูบ้านของ yasothara กันว่าเป็นอย่างไร นะคะ เดี๋ยวก็จะไปยูเทิร์นกลับมาคืนนะคะ อันนี้ก็ ให้ชมบรรยากาศนะคะของบ้านศาลาสามัคคีที่ yasothara อยู่ตั้งแต่เด็กนะคะแล้วก็ถึงเวลาก็ ปั่นจักรยานแล้วก็อาจจะเดินจากบ้านมาถึงเวลาก็มาตามพ่อตามแม่มากินข้าวไปโรงเรียนนะคะ มาจากโรงเรียนเสร็จนะคะก็กลับมา จากโรงเรียนเสร็จก็กลับมาก็มาหาคุณพ่อคุณแม่นะคะอันนี้ก็คือทุ่งนาเป็นที่สิ้นสุดของบ้านศาลาสามัคคีนะคะก็จะเป็นทุ่งนาเห็นไหมคะสวยงามเนาะ ค่ะก็จะเป็นทุ่งนานะคะอันนี้ก็จะเป็นเขตสุดของบ้านศาลาสามัคคีนะคะไปต่ออีกข้างหลังอีกก็จะเป็น ที่ My Farmer นะคะก็คือเป็นนาของ yasothara แล้วนะคะอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะติดกับถนนใหญ่เลยนะคะเห็นรถวิ่งไหมติดกับถนนใหญ่เลยนะคะต่อไปอีก10 ปีก็คงจะมีบ้านนะคะช่องเต็มถนนหนทางไปหมดเลยนะคะเดี๋ยว yasothara จะพาไปดูบ้านหลังใหม่นะคะที่เรากำลังจะสร้างให้กับ คุณแม่กันว่า บ้านจะสวยขนาดไหนซึ่งยังไม่แล้วเสร็จเลยนะคะตีงบประมาณไว้ที่ 1.5 ล้าน 1.5 ล้านซื้อดินไปค่ะเกือบ2 ล้านนะคะแต่ก็เป็นที่นาของเป็นที่ดินของคุณพ่อนะคะนี่บ้านของคุณยโส บ้านของที่เรากำลังทำให้กับคุณแม่นะคะ ซึ่งเป็นฝีมือของน้องสาว พี่สุริยาน้องรัตนานะคะทุกคนในครอบครัวก็ร่วมด้วยช่วยกันในการทำตอนนี้ฝนตกมาแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเป็นธรรมชาติแล้วก็สวยงามนะคะบ้านหลังนี้นะคะที่กำลังทำขึ้นมากับที่ดินนะคะมีกับที่ดินทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็เป็นถนนเข้าไปอันนี้จากเขตทิศตะวันตกไปสู่ทิศตะวันออกนะคะซึ่ง yasotharaก็มาอาศัยอยู่ตั้งแต่ เด็กเล็กแล้วนะคะแล้วก็เดินมาแล้วก็ถึงเวลาก็คุณพ่อคุณแม่ก็พามาเกี่ยวข้าวที่นี่นะคะที่นี่เคยเป็นทุ่งนานะคะแล้วก็เป็นกอไผ่ ด้วยนะคะเป็นกอไผ่เป็นอะไรสมัยนั้นแล้วก็พอเรามาณปัจจุบันนี้ก็โล่งเตียงแล้วก็เป็นหมู่บ้านชุมชนแล้วนะคะ สบายดีนะคะ <laughs> ค่ะ จ้าก็นานๆกลับบ้านมาทีค่ะสมัยแต่ก่อนคนเขาก็รู้จักหมดทุกคนรู้จักหมดเลยรุ่นน้องรุ่นนุ่งรุ่นอะไรเขาโตขึ้นมาเขาก็นานๆก็เห็นเราทีนะคะเขาก็จะทักทายเราเขาก็จะ อาจารย์มาจากไหนสบายดีไหมอะไรเพราะว่า1 ปีเรากลับบ้านครั้งหนึ่งนะคะปีหนึ่งกลับบ้านครั้ง2 ครั้งหรือถ้าไม่มีงานจำเป็นจริงๆเครือญาติหรืออะไรที่แต่งงานนะคะหรือเจ็บไข้ได้ป่วยหรือมีเรื่องที่ต้องอุบัติเหตุในการกลับบ้านนะคะ yasotharaก็จะพยายามที่จะ มาเนาะแต่จริงๆจากบ้านชุมชนของ yasotharaเองไปสู่ที่เมืองสุรินทร์นะคะก็ ประมาณ44 กิโลนะคะก็ไม่ไกลสักเท่าไหร่ฉะนั้น yasotharaเลือกที่จะมาอยู่บ้านนอกของตัวเองดีกว่าเพราะว่าหนึ่ง เรารู้จักกับคนทั้งหมู่บ้านนะคะ สอง เกื้อกูลกันนะคะสามเป็นที่ที่เราเติบโตมาตั้งแต่ เราเล็กนะคะความผูกพันความเอื้ออาทรกันเชื้อสายนะคะวงตระกูลก็อยู่ที่นี่ทั้งหมด ฉะนั้นกับการที่เราจะไปทำมาหากินที่อื่นหรืออะไรที่อื่นสุดท้ายแล้วก็กลับมาอยู่ในบ้านเมืองของตัวเองก็มันก็เป็นความสุขใจไปอีกแบบหนึ่งนะคะที่จะ อยากช่วยเหลือเกื้อกูลหรือดูแลกันอะไรประมาณในลักษณะแบบนี้เนาะแต่เราก็ไม่รู้ว่าดวงชะตา ฟ้าลิขิตชีวิตของเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรตอนนี้ yasothara ปั่นจักรยานของคุณพ่อนะคะ ตอนนี้ก็ปั่นจักรยานของคุณพ่อนะคะ ให้ทุกท่านได้ชมดูบรรยากาศวันนี้ชมบรรยากาศ โอ้ฝนตกนี่ดีมากเลยเพราะว่าบรรยากาศเนี่ย คือ มันเป็นบรรยากาศที่สวยอะค่ะแล้วก็เราก็นึกถึงสมัยเด็กน้อยที่เราเคยเดินจากนามาแล้วก็มาบ้าน นะคะบางที ก็เดินเก็บผักเก็บอะไรมาถึงเวลาแล้วก็ลงไปทำมาหากินกลับมาถึงบ้านเพราะแล้วก็เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่พ่อเดินมาจากบ้านแล้วก็เดินไปที่ทุ่งนาทุกทุกวันวันละ3 เที่ยว4 เที่ยว5 เที่ยว หรือตลอดชีวิตตั้งแต่พ่อแกมาอยู่ที่นี่นะคะตั้งแต่มาอยู่กับคุณแม่นะคะเบิกเลิกแล้วก็ร่วมใช้ชีวิตร่วมกัน ถ้าพ่อไม่เข้าแม่ก็ออกถ้าแม่ไม่ออกพ่อก็เข้า ค่ะก็ช่วยกันเกื้อกูลเลี้ยงดูกันมาสองสามีภรรยานะคะ นี่ก็ yasothara ก็ได้ปั่นจักรยานของคุณพ่อนะคะตอนนี้คุณพ่อก็ได้จากไปแล้วนะคะก็ได้มาเห็นความ อดทนของท่านนะคะแล้วก็การต่อสู้ชีวิตของท่านที่ท่านต้องอาศัยความเพียรพยายามความอดทนอะไรทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการเลยฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นเด็กรุ่นใหม่เนาะเราก็จะพยายามที่จะให้อดทน ให้เข้มแข็งแล้วก็ให้ สตรองเหมือนท่านนะคะเราก็จะได้รู้สึก ว่ามันในโลกนี้มันไม่มีอะไรได้มาแบบง่ายๆแต่เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ลองสักตั้งดู นะคะฉะนั้นก็เลยทุกอย่างในโลกใบนี้ก็เลยไม่กลัวอะไร ไม่กลัวคนไม่กลัวอะไรแต่ที่กลัวก็คือกลัวใจตัวเองว่าตัวเองไม่สู้แล้วก็ไม่เอาจริงไม่รู้จริง ไม่เป็นจริงไม่เห็นจริงอันนี้ yasothara กลัว นะคะ แต่ถ้าเราพัฒนาตัวเองแล้วก็สบายมากค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้บ้านของ yasothara นะคะ โอ้ยบ่เคยมาอยู่ดอกค่ะ เพื่อนแต่บ่เคยมาอยู่ดอกค่ะ